กลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้งสำหรับ อุ้ม ลักขณา เธอได้รับกำลังใจจากคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมาก และกำลังใจสำคัญมากๆเลยคือครอบครัวที่เคียงข้างไม่ห่างต่างโพสต์ปลอบใจสาวอุ้ม ที่อ่านแล้วอบอุ่นและชวนน้ำตาไหลทุกบรรทัด ล่าสุดสาวอุ้มโพสต์สตอรี่อินสตาแกรม แอทลักขณาเอาเผยภาพอบอุ่นที่ถ่ายไว้ มีคุณพ่อและน้องชายอยู่ด้านหลัง พร้อมข้อความบอกว่ารูปนี้มันมีความหมายมากๆ ผู้ชายที่เป็นรักแท้ ที่คอยอยู่เคียงข้างตลอดอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะสุขหรือวันที่เราหัวใจแตกสลาย ป๊าและน้องชาย รักที่สุด กลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้งสำหรับ อุ้ม ลักขณา เธอได้รับกำลังใจจากคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมากและกำลังใจสำคัญมากๆเลยคือครอบครัว ที่เคียงข้างไม่ห่างต่างโพสต์ปลอบใจสาวอุ้มที่อ่านแล้วอบอุ่นและชวนน้ำตาไหลทุกบรรทัด ล่าสุดสาวอุ้มโพสต์สตอรี่อินสตาแกรม แอทลักขณาเอาเผยภาพอบอุ่นที่ถ่ายไว้ มีคุณพ่อและน้องชายอยู่ด้านหลัง พร้อมข้อความบอกว่ารูปนี้มันมีความหมายมากๆ ผู้ชายที่เป็นรักแท้ ที่คอยอยู่เคียงข้างตลอดอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะสุขหรือวันที่เราหัวใจแตกสลาย ป๊าและน้องชาย รักที่สุด